ฟังข่าวไฟฟ้าวัดบ้านเก่าบ่อเฮา <laughs> ตั้งแต่สองร้อยกว่าบาท ร้อยบาทสองร้อยกว่าบาทมาตามลำดับ ตั้งแต่ใส่น้ำกระเสกก็สองร้อยสามร้อยซอยเพิ่น ก็อยู่มาเรื่อยๆตามลำดับ จนฮอดเดือนที่แล้ว เดือนกันยายนเนาะ ค่าไฟฟ้าได้นี่ ห้าหมื่น เก้าร้อยสามสิบเก้าบาท บางยานี่เนาะเดือนตุลาที่เฮา ไหลเหือไฟ <laughs> เนาะ เหือไฟบกมาโลดหยาบหยาบอยู่ที่แหละบูชาเอาบุญเนาะ และก็คณะสร้างก็เร่งเฮ็ดงานให้มันแล้ว รวมในเดือนตุลาบัดนี้ห้าหมื่น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้าบาท จุดเก้าสิบสี่สตางค์ แต่ว่าจ่ายอีหลีมันต้องเพิ่มแม่นบ่ <laughs> เก้าสิบสี่สตางค์บ่มีเงินทอนเลย ปัดไปเป็นบาทหนึ่งว่าแต่ก็เลยเป็นห้าหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบหกบาท อันนี้ค่า ค่าน้ำค่าไฟ แต่ว่าค่าน้ำเราบ่ได้เสียแต่เสียค่าไฟ ดูดน้ำ <laughs> โอ้เป็นตะเบิงเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบุญเฮาได้ บุญเฮาว่าซั่นเถาะ เป็นหยังจะว่าบุญเฮาเฮาก็ได้ซอยประเทศชาติ ซอยกันว่าซั่นเถาะ เฮาใส่หลายเฮาก็เสียหลายเฮาใส่หน่อยก็เสียหน่อย แต่เสียเฮาแต่มันได้ซอยชาติ จังซี่นะ เพราะนั้นผู้ใด อยากเสียหน่อยเฮาก็ใส่หน่อยลงทั้งชาติก็ซอยคือเก่า ตามเหตุอันควร แต่ว่าหลวงตาไปวัดผิดเจ้าคุณว่ามันตั้งแปดหมื่นปลายเลยหลวงตาว่าซั่น <laughs> แห่งข้าก็วัดบ้านก็บ่เฮาได้ อยู่วัดผิดแปดหมื่นปลายเลยหลวงตาที่เดือนกันยาพุ่น เดือนตุลาจักเท่าใดบุแล้วอันนี้ก็ญาติโยมขึ้นอยู่ว่าค่าไฟอยู่เฮือน ขึ้นเนาะ เออ เอออ้าว อันนี้ธรรมดาโลกมันบ่แน่นอนเนาะ เพราะว่าบางเทื่อมันก็ต้อง ราคาของก็ขึ้นคันราคาราคาข้าวขึ้นไข่อยู่ดอกหลวงตาว่า อันนี้บ่มีผู้จม มีแต่ผู้สาธุ แต่ก่อนเห็นแต่แปดร้อยเก้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อย แต่ <coughs> พอตกมาบ่ทันได้โดนวางยานั้นอ่านเบิ่งอยู่ สหกรณ์เฮาก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ก็ถือว่าเติบอยู่ว่าจันเถาะ <coughs> คันคือปีนี้ก็ไปตายเห็นหน้าอยู่ได้เนาะ แต่ว่าเหลียวเบิ่งไปตายลุดต้นเข่ายังว่าขี่รถไป หญ้ารถหลายกว่าเข่าเงือดบ่ แสดงว่าเพิ่นสิว่าเข่าบ่เป็นราคาก็เลยบ่เอาใจใส่บ่จักแล้ว คือที่เป็นน้ำหันปุ๋ยก็บ่ใส่ดอกบ่คุ้มค่าพะนะ เนาะ บัดหาเข่ามันพะโวพะเวขึ้นมาแล้วโอ้ยสิได้บ่ได้เบิ่งเนาะปฏิว่าบ่จักหลวงตาว่า เนาะเอาตามเหตุอันควรเนาะ อันนี้เรื่อง ของโลกมนุษย์เฮา แต่ว่ากับมันบ่ทันกันปานใดดอกบางเทื่อเฮา ว่าโอ้ยมันบ่บ่อันนั้นอันนี้ดอกมันเพิ่งขึ้นมา บางเทื่อเฮาเฉยๆมันพะโวพะเวขึ้นมา เฮาก็เลยพ่วมสิปลูก แม่นตัว <coughs> เพื่อกับอันนี้ราคาดีปีนี้แล้วพากันปลูกว่าซั่น ปลูกหลายแล้วลดราคาตกเงิดบ่เพื่อมันสิออกหมากที่เรา เออเอาว่าท่านหลวงตาจังเป็นตะเบิงตะเบิงเรื่อง โลกมนุษย์เฮา ไปนั่นแต่แต่มื้อนี้เอ้ยมื้ออื่นเป็นต้นไปเด้อ สี่มื้อบ่ได้ออกบิณฑบาต แม่นตัว แม่นบ่ สี่มื้อ เออตอนเช้าเบาๆตอนเพลงอาหารหนัก แต่ว่าทางแสนสุขเฮาหันมื้อวันที่สิบสองแม่นบ่ เข้าใจแล้วบ่ แสนสุขเฮาวันที่เท่าใด สิบสองบ่ เออสิบสองเด้อ เฮาไปเฮ็ด ตั้งแต่เริ่มแต่เช้าพุ่นใดแต่หนึ่งเข้าแต่เด็กพุ่นใด เด้อไปเฮ็ดซอยกันมานี่มันงาน งานคณะสงฆ์สอบนักธรรม นักธรรมโทนักธรรมชั้นเอก จังซี่นะแต่ว่าพวกเฮาเป็นเจ้าภาพเด้อวันที่สิบสองอันตอนเช้าก็ดีเด้อ ส่วนตำบลหนองแก้วเฮาหัน เมื่อสุดท้ายว่าสันอดีว่านะ เฮาก็ไปเพ่นคือเก่า อัน เมื่อวันที่สิบสาม ตำบลหนองแก้วเฮาเป็นเจ้าภาพ เบิดทุกหมู่บ้าน อันนี้เพิ่นแบ่งตำบลแบ่งตำบลแบ่งตำบลตำบลนั่นแน่ตำบลนี่แน่จังซี่นะ นักเรียนหลายปานใดบุหรอ เออละคณะเลขา นักเรียนหลายปานใดนักเรียนนักธรรมตรีโทเอกโอ้ยนักธรรมโทนักธรรมเอก บ่มีผู้จักเงิดบ่ แสดงว่าเลขานี่ขาเล่ เนาะ ก็น่าสิรู้จักว่าญาติโยมไป ทำบุญเพ่นเพ่นจะหันเด้อเพราะว่าพระเณรเท่านั้นเท่านั้น แต่ว่าถ้าเฮาไปรวมกันหลายเติบอยู่ดอกถ้าเฮาก็ดี คันไปอีหลีก็เป็นร้อยพุ่นได้นี่ ถ้าเฮาไปก็ดีจังซี่นะ ส่วนนักธรรมโทนักธรรมเอกมันก็ตามเหตุอันควร อันนี้เป็นงานพระศาสนา งานคณะสงฆ์ ภายในพวกเฮาทั้งหลายก็ ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมพลังเพื่อจะลงพระศาสนาร่วมกัน เพราะธรรมะยังมีอยู่คู่กับโลกตราบใด ชีวิตของบุคคลผู้มีบุญก็มีความสุขอยู่ตราบนั้น คันธรรมะขาดจากโลกไปเมื่อใด <coughs> โลกก็ชิบหายไหวปวง โลกก็ชิบหายไหวปวง คันขาดธรรมนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ปล่อยกันด่ากันฆ่ากันตีกันเล่นสู้สู้สมผัวเขาเมียเขา กินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกินกัญชายาบ้ายาอี และแม่นี่อย่างแน่เพิ่นออกมาบางยานี่จะแม่นี่อย่างแน่บ่เหล่า หลวงตาจื้อบ่ได้ บ่แม่นมันสิม่วนเติบอยู่บ่หรือจังใดบ่แหละ แต่ว่าวุดวิดไปหน่อยนึงเพิ่นว่า คะแนนเสียงบ่ถึงว่าซั่น คันซั่นเราต้มเหล้ากันหน้าบ้านก็ได้หลังบ้านก็ได้ โอ้ยหลวงตาว่าเป็นแต่มัน โลกเป็นตะทุกข์หลายอีหลีอยู่ จังซี่นะ เกือบ ว่าซั่น หลวงตาได้ยินดอกว่าหลวงตาบ่ได้เพิ่นเว้าเพิ่นฟัง เนาะ คันแม่นขายเหล้าขายยายาโอ้ยเหล้า ภาษีเหล่าบ่มีภาษีเหล่า สาโทคันเทศใดนี่โอ้ย คือสิคักบ่มีที่เข้าหอดวัดเพิ่นบ่จักเหล่า เพิ่นสิยกเลิกเพิ่นสิว่าไม่ผิดเพิ่นว่า อันนี้ไม่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นพระธรรมวินัยก็ไม่ผิดเพิ่นสิว่าลดห้วย ตื่นเช้าขึ้นมาพากสิเมาซะก่อนซะแล้ว กอกกอกกอกออกบิณฑบาตบัดนี้ เซหน้าเซหลังไป ไปเห็นไม่ออก กำลังต้มเหล้าอยู่หน้าบ้าน บ่มาใส่บาตรบ่เพิ่นสิว่าอยู่บ่จัก คือกับสมัยหลวงตาเป็นหนุ่มอยู่แถวฝั่งโขงพุ้นดอก หลวงตาอยู่เวียงจันทน์นั่นนี่เพิ่นบอกเพิ่นฟัง มีพระชื่อว่าจรวดเขาเอิ้น เขาเอิ้นหลวงพี่จรวด มันไวหลาย มีงานไสก็ตามไม่ต้องนิมนต์ ไปเลย งานแต่งงานก็ไปงานหยังก็ไป ไปบิณฑบาตนี่หั่น พอออกผู้หนึ่งข้าราชการบำนาญอย่างดีเลย หลวงตาก็เบิ่งอยู่เนาะ เพิ่นโลดใส่บาตรแล้วโลด จอกน้อยๆฮะนะ หลวงตาว่าแม่นอีหยังซั่นดอกยกถวายเพิ่น พระก็ยืนยืนกินโลดได้กินเหล้านะ ขออภัยเด้อจอกน้อยจักหน่อยเพิ่นยังว่าอีกอยู่ เงือดบ่ โอ้ยหลวงตา โอ้ย เห็นคักอีหลี จอกน้อยจักหน่อยขออภัยเด้อแต่คันบ่พอก็เอาอีกเพิ่นยังว่าอยู่ เงือดบ่ ไม่คันขาดธรรมโลกเขาเป็นนั่นนี่ จักสิว่าจังใดเลยหลวงตาว่าพ่อบ่จักลูกแม่บ่จักลูกลูกเต้าบ่จักพ่อจักแม่ ปู่ย่าตายายบ่จักลูกจักหลานมันจะเกิดอะไรขึ้นแก่โลกมนุษย์เรา นี่เพราะฉะนั้นเฮาทุกคนทุกคนทุกรูปทุกนามจรรโลงบวรพุทธศาสนาเอาไว้ เพื่อจรรโลงสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุข จรรโลงประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข อาศัยหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้เนี่ยช่วยกันประพฤติปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติเห็นคุณค่าของธรรมะแล้ว เราก็เผยแผ่ธรรมะนั้นให้คนถึงจิตใจของชาวโลก เพราะชาวโลกผู้มีบุญมีมากอยู่ บ่แม่นหน่อยเดี๋ยวคนมีบุญหลายอยู่ นี่เพราะฉะนั้น ธรรมะ จึงเป็นเรื่องสำคัญประจำชีวิต โลกกับธรรม ต้องคู่กันไป คันขาดกันย่ำใดกะ โลกกะพังธรรมกะเบิด บัดนี้ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นแก่ชาวโลก เพราะฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายสอบธรรมปีนี้กับเบิ่งแย่งซอยกัน ครูบาอาจารย์เด้อ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทพระมหาติศักดิ์อุปวัฒโน ประโยคเก้าพระวิเชียรพระกุโณประโยคเก้า พระมหาพงษ์พันธ์นควังโสประโยคหก พระมหาอนุชิตอภิธรรมโมประโยคสี่ พระมหาอนุรักษ์ธรรมคเวสโกประโยคสาม พระคมสันศีลสังวโร พระสันติชัยทิตาสาโรพระมหาทวัตอินทสาโร ประโยคสี่ มันเปรียญธรรมสี่ประโยคเนาะปทสี่ พระสงกรานต์ปุญญคันโท พระรุ่งโรจน์วิโรจโนพระมหาประเวศอาภาทโรปทสามนี่พระมหาภานุพงศ์ มหาวิโรปทสามพระมหาภาคภูมิวิโรจโนปทสามและพระมหาอำนวยวชิรญาโนปทสี่ มหาสงกรานต์เพิ่นอยู่พุ่นเอารถไปรับเพิ่นบ่ละ เพิ่นเฝ้าหลวงพ่อ นะ พ่อยังเกาะ ฮะ พ่อพินิจ จักสิได้ตัดยามใดบุระนิ้วก็ดี หมอส่วนตัดบ่ยอมเธอก่อนนั้น บัดไปเธอนี่กระดูก นิ้วก้อยนี่ คอนเครื่องระเบิด ยังเหลือแต่เหงาหน่อยๆนึง เบาหวานกินว่าจัน บ่แน่หวานหลายก็บ่ได้เนาะ จักสิได้นิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วสามนิ้วบัวว่าซั่น เลือดเพิ่นบ่ดีว่าที่ผ่าตัดแต่เมื่อวานนี่บ่ได้ผ่าตัด เพราะเลือดมันบ่ดีขึ้น ส่วนหลวงหลวงพี่นโมก็ไปนอนโรงพยาบาล คุณหมอบอกกับเบิ่งหมออัญชลีก็เบิ่งเนาะให้หมอโจไปเฝ้า คักเติบบ่แม่ชีลาก็ว่าจบแล้วว่าซั่น แม่ชี แม่ชีลาเนาะ มันสิออกสมานพงอยู่เรื่อยเว้ย เนาะ อันนี้ว่าเพื่อนคนป่วยญาติโยมทั้งหลายชีวิตของพระป่วย แต่ว่าหลวงตาอิ่มใจเพิ่น อบรมคิรนุปถากเนาะ แต่ว่าจะให้ตกเด้อครูบาอาจารย์ ชั่วโมงไม่พอเพราะขาด บ่อยปัจจุบัน อันนี้เหตุแต่มันครบจะเฮาที่ได้ดูแลกัน เพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาก็สมควรเนาะ แก่โอกาสและเวลาก็ขออนุโมทนาทุกทุกฝ่าย แม่ชีคุณแม่ชีสีดาสายแวว แม่ชีธิดาสายแววว่าจัน สีดาเนี่ยเนาะ แม่นบ่ เออเพิ่นเขียนแม่ชีธิดาว่าจัน แม่ชีสีดาสายแววเนาะต้นบุญเนี่ยพร้อมลูกหลานเนี่ย บรมวรพุทธศาสนาเนี่ยได้สามพัน สามร้อยหกสิบบาทอนุโมทนา สา ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วเมืองไทยของเราตลอดทั่วโลก ที่เรามีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบมีความเห็นตรง ได้ดำรงบวรพุทธศาสนามาโดยลำดับเพราะฉะนั้น หลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระราชินีนาถ พระราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามเนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบ ขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วเมืองไทยของเรา ตลอดทั่วโลกจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป ความคิดใดความปรารถนาใดที่ตั้งไว้แล้วโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ได้บรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพาน ดังมโนปณิธานความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วจงทุกท่านทุกคน เทอญ กรวดน้ำรับพรเนอ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สา ครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัมภโร มาเตภวัตวันตรายโย สุขิ กายยุโกภวะ บิวันตนัง เลสเน จังวุตามปัจจาย จ ตารโอ ธัมมา วัฏ เต อายุวันโน สุขัง ภาลังเต ตลัน สุขิตาเวรุณา พุทธัง สเน โรกา สุขิตัง ตัสสะสัม ยันเตเบภวตุสัมปมัง รากันตุสัมปเทวตา ปบุตตานุภาเว นัสสะ โส ติภวันตุเตภวตุสัม พลังรากันตุสัพพเทวตา เตภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรัง ตุสัพพเท สัพพสังฆา นุภาเว นัสสะ โสติ ภาวันตุเต อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัจจยัง จริโยปะการะจะมาตาปิตาจยตกาปิยมะมังสุริโย กุณวันตานาราปิจาพระมมาลาจายินดาจตุโลกัมปะลัง ยโมเมตามโนสัจมาจตาเวริกาปิจาสเปสตัง ปุญญานิปะกตานิเมสุขังจติเวตังเดนตุเกปังปะเป อิมินาอุเตเจนะจะเกปังสุระเปเจวะตันุปันดานาเจตนัง อินาธัมมา ตุสัพพทาเยวายตาจโตภเวภเวอุโชจิตังสติปัญญา วิริยมเมนามาลาลปันตุโนกาสังกาตุญจาวิริยสุเม วโรนาโตธัมโมนาโตวรุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจังตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโล ลาปันตุมา ไหวพระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมา พุทธังภะคะวะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สุขกายสุขใจสุขคนสุขคนเด้อ หน่วยงานพ่อใหญ่บุญสู้ ตกปลาเมื่อใดล่ะ มาตกปลาเมื่อใดล่ะ วันนี้มนต์หลวงตาไปเทศอยู่นั่นที่ถือกันบ่ ท่านถือกันก็ชื่อบ่ไปนะความหมายนะ ผู้ใดไปสวดเมื่อคืนล่ะ
ตกปลามื้ออื่นค่ะ
ฮะ
มื้ออื่นค่ะ
วันที่สิบ เออก็บ่ได้ไปนะ
มาวัดเก่า
เออเอา พระกับบ่ปากเลยเนี่ย <laughs> แสดงพระกับบ่จัก <laughs> เอามาวัดเก่าเด้อญาติโยมเด้อแจ้งให้ทราบ อาปงธรรมสังเวชพระใหญ่บุญสู้เมื่อแรงขึ้นสุดท้าย เออประกอบพิธีอยู่เฮือนคือเก่าตัว เออ เฮ็ดแบบโบราณเฮาจังหน่อยนะมันจะขึ้นฮอด ขึ้นฮอดปู่ย่าตายาย <laughs> เนาะ <coughs> เพิ่นนิมนต์หลวงตาไปเทศน์มื้ออื่นหลวงตาแล้วเดี๋ยวกันเด้อว่าซั่น อ้าวนักเรียนที่ไปสอบเตรียมเด้อ เบิ่งหนังสือ